เรื่องราวเริ่มต้นที่เมกสาวน้อยที่แสนชาญฉลาด เธอนั้นยังเป็นลูกสาวของนักฟิสิกส์ชื่อดังระดับโลก อย่างดรเมอรี่ แต่อยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆพ่อของเธอก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จนเวลาผ่านไปสี่ปี เมกที่เอาแต่ครุ่นคิดเรื่องของพ่อ จนขาดความสุขก็ได้ลุกจากที่นอน เดินลงมาข้างล่าง น้องชายของเธอ ชาวอลเลตจึงได้ชวนเธอคุย แถมเขายังได้เตรียมแซนด์วิชและนมอุ่นๆไว้ให้ เมกจึงอารมณ์ดีขึ้นมานิดหน่อย วันต่อมาเมกก็ได้ไปโรงเรียน ในสภาพที่ไร้ชีวิตชีวาเหมือนเช่นเคย เพราะเธอมักจะถูกเพื่อนๆแกล้งอยู่เสมอ ในด้านของชา ขณะที่เขากำลังนั่งวาดรูปอยู่ เขาก็บังเอิญได้ยินครูพูดถึงพ่อและพี่ในทางที่ไม่ดี เขาจึงรู้สึกโมโหมากต่อว่าคุณครูและตะโกนบอกเมกว่า เธอมีดีแค่ไหน จนเวโรนิก้า คนที่ชอบแกล้งเมกพูดออกมาว่า ดูเหมือนจะเพี้ยนกันทั้งบ้านมิน่าล่ะ พ่อเธอถึงทิ้งไป เมกที่ได้ยินแบบนั้นจึงฟิวส์ขาดทันที หยิบลูกบาสมาปาใส่หน้าเวโรนิก้า จนเวโรนิก้าสลบไป เมกและชาจึงถูกเรียกไปที่ห้องปกครอง เมื่อเมกกลับมาบ้าน แม่ก็พูดขอให้เมกเขียนจดหมายไปขอโทษครูใหญ่กับเวโรนิก้า เมกจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เพราะเธอแค่พยายามจะปกป้องน้อง แต่แล้วขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกัน อยู่ๆก็มีใครบางคนมาที่บ้าน แม่และเมกจึงรีบลงไป ทั้งสองก็ได้พบกับผู้หญิงท่าทางแปลกๆคนหนึ่ง เมกจึงรีบกระซิบถามแม่ว่า แม่คะ ให้หนูโทรแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยไหม ชาจึงรีบบอกให้ทุกคนใจเย็นๆก่อน และแนะนำว่าคนคนนี้คือเพื่อนของเขาเอง และผู้หญิงแปลกๆคนนั้นก็พูดออกมาว่า สวัสดี ฉันคุณนายวสิทธิ์แล้วคุณนายวสิทธิ์ก็บอกแม่ว่า เธอกับสามีได้ทำบางอย่างที่พิเศษมากๆ มิติที่สี่มันมีจริง เทสแลกน่ะ แม่จึงเปลี่ยนสีหน้าทันที ชาก็ยิ้มออกมา จากนั้นคุณนายวสิทธิ์ก็เดินออกไป วันต่อมา ขณะที่เมกกำลังเดินเล่นกับชา เควินเพื่อนร่วมชั้นสุดฮอตของเมกก็ได้เข้ามาพูดทักทายเธอ แถมชมเธอว่า แขนแรงเยอะดีนะ เพราะเขาได้เห็นตอนที่เมกปาลูกบาสใส่เวโรนิก้า เมกจึงยิ้มออกมา จากนั้นพวกเขาก็เดินกันไปคุยกันไป เมกก็ถามเควินว่า นายมาทำอะไรที่นี่ เควินก็ตอบว่า ไม่รู้สิ ฉันกำลังทำการบ้านอยู่ จู่ๆ ฉันก็รู้สึกว่าฉันต้องมาที่นี่ เจาะจงที่นี่เท่านั้น ชาจึงได้พูดออกมาว่า ความจริงแล้วพี่ถูกเรียกมา เพราะพี่เก่งเรื่องการทูต แล้วชาก็ออกปากชวนเควินให้ไปด้วยกัน เควินถึงแม้จะรู้สึกงงๆนิดหน่อย แต่ก็ตกลงไป ชาจึงได้พาแม็กกับเควินไปหาคุณนายโฮ คุณนายโฮนั้นก็มีรูปลักษณ์ที่แปลกแตกต่าง เหมือนกับคุณนายวัตสิทธิ์และเวลาที่เธอพูดก็มักจะใช้คำพูดของคนอื่น มาพูดแทนความคิดของเธอ ชานั้นก็ได้แนะนำเมกกับเควิน ให้คุณนายโฮรู้จัก หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับไปทานข้าวที่บ้าน ขณะที่ทานเควินก็ได้สังเกตเห็นผลงานของพ่อ เขาที่เห็นว่ามันเจ๋งมากๆ จึงถามว่ามันเกี่ยวกับอะไร แม่จึงได้บอกว่ามันเกี่ยวกับการข้ามมิติ โดยเราสามารถย่นเวลาและระยะทาง เพียงแค่ใช้จิตเทสเซอแรกแต่ความคิดนี้ของพ่อก็ถูกผู้คนหัวเราะเยาะเพราะความคิดของเขาก้าวไกลมากเกินไป เมื่อพวกเขาทานข้าวกันเสร็จ เควินก็ได้ช่วยเมกนำขยะไปทิ้ง แล้วเควินก็พูดออกมาว่า นี่รู้ไหม ผมเธอสวยมาก เมกจึงรู้สึกแปลกใจ จนพูดออกมาว่า อะไรนะ ไม่หรอก ไม่จริง ขอร้องอย่ามาชม แต่เควินก็ยังไม่ยอมแพ้ พูดชมเมกเรื่องบ้านและเรื่องครอบครัวต่อ ขณะที่พวกเขาคุยกัน คุณนายวสิทธิ์ก็ตรงเข้ามา ชาก็รีบออกมาหาคุณนายวสิทธิ์พร้อมกับพูดว่า ถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้ว คุณนายโฮก็ตามเข้ามาติดๆและสุดท้ายก็คือคุณนายวิสที่เปิดตัวได้อลังการมาก จนเมกถึงกับอ้าปากค้าง เพราะตอนนี้ขนาดตัวของคุณนายวิสนั้นยักษ์ใหญ่มาก แล้วคุณนายวิสก็พูดกับเมกว่า พ่อของเธอทำสิ่งที่พิเศษมากๆ ไม่มีมนุษย์คนไหนไปในจักรวาลได้ไกลเท่าพ่อของเธอ แต่ตอนนี้เขาอาจตกอยู่ในอันตราย เราได้ยินเสียงเรียกดังก้องจักรวาล เราจึงมาที่นี่เพื่อช่วยเธอตามหาเขา เมกจึงรู้สึกมีความหวังขึ้นมาในใจ ที่รู้ว่าพ่อของเธอยังไม่ตาย แล้วเธอก็ถามว่าทำไมพวกคุณถึงอยากช่วยล่ะ คุณนายวสิทธิ์จึงได้บอกว่า เพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา เราเป็นนักรบที่ใช้คุณดีกับแสงในจักรวาล เมกจึงได้ตัดสินใจ ตกลงไปกับพวกเขา คุณนายทั้งสามจึงได้พาพวกเขาเข้าสู่เทสแลกพื้นดินรอบๆก็ค่อยๆไหวไปมา ราวกับคลื่นน้ำ เมื่อพวกเขาเดินผ่านคลื่นนั้นไป พวกเขาก็ได้ข้ามมิติมายังโลกที่แปลกตา สวยงามและมหัศจรรย์ ทุกคนต่างข้ามไปได้อย่างปลอดภัย แต่เมกนั้นกลับข้ามมิติไปในสภาพที่เธอต้องเจ็บตัวนิดหน่อย และคุณนายวสิทธิ์ก็พูดแนะนำว่า ที่นี่คือดาวเคราะห์ที่ฉันชอบมากที่สุดในกาแล็กซี่ ดาวเคราะห์ยูเรียว และพวกเขาก็ออกไปวิ่งเล่นสำรวจ จนได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์มากมาย อย่างดอกไม้ที่มีชีวิตและบินได้ และคุณนายวสิทธิ์ก็บอกให้เมกนำรูปพ่อให้เหล่าดอกไม้ดู และถามเหล่าดอกไม้ว่า เคยเห็นเขาบ้างไหมเหล่าดอกไม้ก็ดูอย่างตั้งใจ แล้วดอกไม้ก็บอกคุณนายวสิทธิ์ว่า เขาเคยมาที่นี่ แต่เขาสำรวจต่อไปอีก ตรงที่ไหนสักแห่งทางนั้น คุณนายวสิทธิ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก เธอจึงรีบกลายร่าง เป็นสิ่งมีชีวิตแสนประหลาด รูปร่างหน้าตาคล้ายผัก แต่สวยงาม แถมยังบินได้ แล้วเธอก็ได้พาเด็กๆขึ้นไปบนหลัง และพาบินล่องลอยตามเหล่าดอกไม้ไป เด็กๆทุกคนก็ต่างเพลิดเพลินไปกับวิวที่ตระการตานี้ แต่แล้วสักพักหนึ่งอยู่ๆกลุ่มควันสีดำก็ปรากฏขึ้นมาบนท้องฟ้า ขึ้นมาขวางทางพวกเขาไว้ เควินก็พลันพลัดตกจากหลังคุณนายวสิทธิ์คุณนายวิทย์จึงได้รีบส่งเหล่าดอกไม้ บินขึ้นไปช่วยรับตัวเควิน เขาจึงรอดมาได้ แล้วเมกก็ถามว่า สิ่งนั้นคืออะไร คุณนายวิทย์ก็บอกว่า มันเรียกว่าคามิซอสแหล่งพลังงานชั่วร้ายบริสุทธิ์หรือเรียกง่ายๆว่าอิดคุณนายทั้งสามที่เห็นว่าท่าไม่ดีแล้ว จึงได้ตัดสินใจ พาเด็กๆไปหาผู้ทำนายที่ดาวนายพรานก่อน และเมื่อพวกเขาเดินทางผ่านเทสแลกไปถึงที่นั่น เมกก็เจ็บตัวอีก เธอจึงสงสัยว่าทำไมเธอถึงเป็นคนเดียวที่เจ็บตัว คุณนายวิทย์จึงได้บอกเธอว่า เพราะเธอยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และตัวเธอเองด้วย เธอยังอยากจะเป็นคนอื่น เมกจึงได้เริ่มเข้าใจ และก็รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ และพวกเขาก็ตรงเข้าไปหาผู้ทำนาย ร่างทรงแฮปปี้ และขอให้เขาช่วยทำนายว่า ตอนนี้ด็อกเตอร์เมอรี่อยู่ที่ไหน ร่างทรงจึงได้บอกให้ทุกคนตั้งสติให้มั่น ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้าง แล้วหลับตา เปิดความทรงจำ แต่เมกนั้นก็เกิดความสงสัยขึ้นมาอีก ว่าทำแบบนี้มันจะตามหาพ่อได้จริงๆหรอ เธอจึงตั้งสติไม่ได้ จนทุกคนเอือมละอา คุณนายวิจึงได้ให้เมกได้เห็นถึงความชั่วร้ายของอิดที่กำลังแพร่กระจายไปในทุกที่ในจักรวาล แม้กระทั่งโลกด้วย ตอนนี้อิดได้กระจายเข้าสู่ตัวมนุษย์ จนเปลี่ยนความหวังกับความสุข ให้กลายเป็นความอิจฉา ริษยา เจ็บปวดและสิ้นหวัง แล้วคุณนายวิทย์ก็พูดว่า ถ้าเราไม่รีบจัดการ ความมืดจะปกคลุมไปทั้งจักรวาล เรากำลังตามหานักรบที่จะสามารถสู้กับอิดได้ และนำความหวังกลับคืนมา คือพ่อของเธอไง เมกจึงเริ่มตระหนักใจและตัดสินใจจะลองดูอีกครั้ง ร่างทรงแฮปปี้จึงได้ train การตั้งสติให้เมกเป็น
วันนี้ Giant Slot ขอนำเสนอโปรร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ กับโปรฝาก สามสิบเก้า บาทรับถึง หนึ่งร้อย บาท และโปรโดนใจขาใหญ่ทั้งหลาย นั่นก็คือโปรรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดฝาก มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ ลิงก์สมัครอยู่ที่คอมเมนต์เลยจ้า ย้ำนะคะ อยู่ที่คอมเมนต์จ้า
การส่วนตัว จนเมกสามารถตั้งสตินึกถึงภาพความทรงจำเก่าๆได้ วันที่พ่อของเธอค้นพบเทสเซแลกจากความรักของพ่อที่แผ่ออกมา ตอนกำลังมองเมกกับแม่ จนพ่อสามารถย้อนเวลาทะลุมิติไปในที่ต่างๆ และสุดท้ายไปจบที่ดาวคาเมซอส คุณนายทั้งสามจึงรู้สึกเสียใจกับเมกมาก ที่อิดได้ตัวพ่อไปก่อน เมื่อเป็นแบบนั้น คุณนายวิทย์จึงได้เสนอให้ทุกคนกลับโลกก่อน เพราะตอนนี้สถานการณ์มันแย่มากๆ ถ้าขาดการวางแผนมันจะเสี่ยงเกินไป เมกจึงโวยวายไม่ยอมกลับไป เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่าพ่ออยู่ไหน เธอจะไปช่วยพ่อให้ได้ แต่คุณนายทั้งสามก็ไม่ฟังผสานมือกันพาเด็กๆกลับโลก แต่แล้วพวกเขากลับไม่ได้อยู่ที่โลก แต่ดันโผล่มาในสถานที่แปลกๆแทน แล้วสักพักหนึ่งคุณนายทั้งสามก็ปรากฏตัวออกมา เมกจึงถามว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน คุณนายฮูก็บอกว่าคาเมซอสความตั้งใจจะหาพ่อของเธอ แข็งแกร่งกว่าเรามาก จึงได้พาพวกเรามาที่นี่แทนโลก คุณนายวิสก็พูดต่อว่า พวกเธอต้องไปโดยที่ไม่มีเราแล้ว และจงจำไว้ว่า เธอจะถูกทดสอบในทุกๆฝีก้าว และก่อนที่คุณนายทั้งสามจะจากไป พวกเขาก็ได้มอบของขวัญเพื่อเป็นตัวช่วยให้เมกด้วย คือแว่นวิเศษ ความบกพร่อง และคำบัญชาให้ทุกคนอยู่ด้วยกัน แล้วคุณนายทั้งสามก็กลายเป็นแสงหายไป ทันใดนั้นพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้าสีทอง ก็พลันเปลี่ยนเป็นป่าอย่างรวดเร็ว แถมอยู่ๆชาก็หายตัวไป สักพักหนึ่งพายุแห่งความชั่วร้าย ก็ค่อยๆกลืนกินป่านี้เข้าไป เมกกับเควิน จึงรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่เมื่อวิ่งไปจนใกล้จะถึงกำแพงที่ยักษ์ใหญ่ แม็กก็สังเกตเห็นว่า พายุนี้ได้ดูดของขึ้นไป พร้อมกับเหวี่ยงขึ้นไปบนกำแพง เธอจึงได้คิดแผนที่จะสามารถทำให้เธอกับเควินรอดได้ เธอกับเควินจึงรีบลงมือทันที ลองเสี่ยงวิ่งเข้าไปอยู่ในตอไม้ เพื่อให้พายุเหวี่ยงตอไม้ขึ้นไปบนกำแพง โชคดีที่มันเป็นไปตามการคำนวณของเธอพอดี เธอกับเควินจึงรอดมาได้ แล้วเควินก็ออกปากชมเมกอีกครั้ง คราวนี้เขาแสดงออกชัดเจนมาก ว่ารู้สึกดีต่อเมกแค่ไหน เมกจึงรู้สึกเขินเล็กน้อย และกล่าวขอบคุณเขา สักพักหนึ่งชาก็โผล่มาเรียกทั้งสอง เขาดีใจมากที่ได้เจอพี่ๆ แล้วเขาก็พาเมกกับเควิน ไปที่หมู่บ้านที่เขาเจอไกลๆ แต่เมื่อไปถึงพวกเขาก็ต้องแปลกใจ เพราะผู้คนในหมู่บ้านทำท่าทางทุกอย่างมันเหมือนกันหมด แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ชักชวนให้ทั้งสามเข้าไปทานข้าวในบ้าน เควินที่ตอนนี้หิวมากๆ ก็เกือบจะคล้อยตามไป เมกจึงรีบห้ามเขาไว้ และพาเดินออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ ขณะที่พวกเขาเดินออกไป หมู่บ้านก็ค่อยๆเปลี่ยนสภาพ จากหมู่บ้านกลายเป็นชายหาดริมทะเล พร้อมกับผู้คนมากมายที่มาเที่ยว ทั้งสามจึงลองเดินฝ่าฝูงชนนั้นเข้าไป จนได้ไปเจอกับชายคนหนึ่งที่ทำเป็นว่ารู้จักพวกเขาอย่างดี แถมยังรู้จักพ่อของเมกด้วย แล้วเขาก็แนะนำตัวว่าชื่อเรด เมกจึงถามเรดว่าพาเราไปหาเขาได้ไหม แต่เรดก็ไม่ยอมพาไป และพูดเถไถเป็นชวนพวกเขามาทานอาหารแทน เควินที่กำลังหิวสุดๆ จึงรีบหยิบเบอร์เกอร์นั้นขึ้นมากินทันที ตามด้วยชา แต่เมื่อชากัดเบอร์เกอร์ชิ้นนั้นเข้าไป เขากลับรู้สึกว่ามันเหมือนกับกินทราย เรดจึงพูดออกมาว่า ฉันคิดไว้แล้วว่าเธอต้องเหมือนฉัน ชา เธอเป็นคนพิเศษ เธอผ่านการทดสอบแบบง่ายๆ เหมือนสองบวกสองเท่ากับสี่ชาก็คล้อยตามในคำพูดของเรดทันที และตามเรดไปแบบง่ายๆ ทันใดนั้นเบอร์เกอร์ชิ้นที่เควินกำลังกิน ก็พลันเปลี่ยนไปเป็นทราย เมกกับเควินจึงรีบวิ่งตามชาไป จนไปโผล่ในอีกสถานที่หนึ่ง เมกก็ต้องแปลกใจมากๆ เพราะชาได้เปลี่ยนนิสัยไป กลายเป็นคนละคน แถมเรดยังเป็นแค่หุ่นเชิด ชานั้นก็ได้แต่พูดสิ่งที่ทำให้เมกสิ้นหวังออกมา เขาติเมกสารพัดจนเมกเกือบจะเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่แล้วเธอก็ได้นึกถึงของขวัญที่คุณนายหูได้มอบให้ เธอจึงนำมันออกมาส่องดูรอบๆ จนได้เห็นลำดับโทโปโลยี เธอจึงได้ลองเดินตามลำดับนั้นไป จนได้เข้าไปในห้องลับห้องหนึ่ง เมกได้เดินตรงเข้าไปเรื่อยๆ จนเธอได้พบกับคนที่เธอตามหา พ่อของเธอที่กำลังนั่งเครียดอยู่ในนั้น เมกรู้สึกดีใจมาก ดีใจจนร้องไห้ออกมา พ่อก็เช่นกัน ทั้งสองจึงได้กอดกันอย่างดีใจ แล้วพ่อก็ถามเมกว่า ลูกมาที่นี่ได้ยังไง ที่นี่มันอันตรายรู้ไหม เมกจึงได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อฟัง จากนั้นเมกก็พาพ่อออกไปจากห้องนั้น ไปหาชา ชาก็ก้าวร้าวใส่พ่อทันที และพยายามพูดต่อว่าพ่อสารพัด แล้วชาก็ได้ใช้พลัง ลากพวกเขาทั้งสามตรงไปหาอีก จนเมกสลบไป พ่อจึงพยายามปลุกเมกไม่ให้เธอยอมพ่ายแพ้ต่อความมืด เมกจึงเริ่มได้สติขึ้นมา พ่อที่เห็นแบบนั้นจึงได้เปิดเส้นทางเทสแลกแล้วพ่อก็บอกเมกว่า เราต้องรีบไป ไม่งั้นเราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล ตอนนี้พ่อยังพาชาไปไม่ได้ เพราะเขาถูกความมืดจับไป เมกจึงรู้สึกไม่พอใจ ว่าทำไมพ่อถึงตัดสินใจทิ้งน้องได้อีกครั้ง พ่อก็พยายามอธิบายว่า เขาจะรีบกลับมาช่วยน้องทีหลัง แต่เมกก็ไม่ยอมฟัง เธอจึงไม่ได้ข้ามมิติไปกับพ่อและเควิน จนเหลือแค่เธอกับชาที่อยู่ดาวดวงนี้ และเมื่อเมกตื่นขึ้นมา อีทก็พูดกับเมกว่า ขอต้อนรับ เธอตัดสินใจถูกแล้วที่มาร่วมกับเรา ในที่สุดเธอก็มาที่นี่ แต่เมกก็ไม่สนใจคำพูดของอีทเธอพยายามมองหาชา ซึ่งชาในตอนนี้นั้นได้เป็นหนึ่งเดียวกับอีทแล้ว ชาจึงพูดกับเมกว่า เรารู้ว่าพี่ต้องกลับมา เราชอบนะ พวกที่กล้าแบบโง่ๆพร้อมกับทำให้เมกเห็นร่างที่แท้จริงของอีทจิตใจที่มืดมนที่สุดในจักรวาล จากนั้นอีทก็ได้สร้างตัวตนที่เมกอยากเป็นขึ้นมา ตัวตนที่ดีกว่า และมีความมั่นใจ แล้วอีทก็บอกเมกว่า ฉันสามารถทำให้เธอสมหวังในสิ่งที่อยากเป็นได้ เพียงแค่เธอมาเป็นพวกเดียวกับฉัน แต่เมกก็ไม่สนใจผลักตัวตนนั้นให้ตกลงไปในเหวลึก จนชารู้สึกโมโห ต่อว่าเรื่องแย่ๆของเมกออกมาชุดใหญ่ เมกจึงรู้สึกเสียใจมาก แต่เธอก็ได้นึกถึงคำพูดของคุณนายวสิทธิ์คือคำว่าข้อบกพร่อง เธอจึงได้เข้าใจในข้อบกพร่องของตัวเอง และไม่คิดเสียใจที่ชาพูดแบบนั้น แล้วเธอก็หันมาพูดกับชาว่า เธอรักชามากแค่ไหน เมกนั้นพยายามเอ่ยพูดถึงความทรงจำดีๆ ที่เธอกับชาเคยผ่านมาด้วยกัน พยายามพูดให้ชาจำได้ว่า ชาก็รักพี่มากแค่ไหน แล้วมันก็ได้ผล ชาเริ่มได้สติกลับคืนมา เอจึงรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ใช้พลังจู่โจมทำร้ายเมกจนชาที่เห็นว่าพี่ได้รับบาดเจ็บจากฝีมือของตนเองได้สติคืนกลับมาทั้งหมด แล้วชาก็รีบวิ่งไปหาเมกเขารู้สึกเสียใจมาก พยายามพูดบอกให้พี่ตื่นขึ้นมา โชคดีที่เมกไม่ได้เป็นอะไรมาก เธอจึงลืมตาตื่นขึ้น พร้อมกับกุมมือน้องไว้ ทันใดนั้นสถานที่ที่ดูมืดมนก็ได้เปลี่ยนไป กลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยแสงสว่าง แล้วคุณนายทั้งสามก็ปรากฏตัวออกมา แสดงความยินดีกับเมกที่สามารถทำสำเร็จทำให้อิดอ่อนแอลงได้ จนได้แสงสว่างกลับคืนมา จากนั้นเมกก็ได้ใช้จิตเปิดเส้นทางเทสแลกพาทุกคนกลับไปยังโลกมนุษย์ เมกก็รู้สึกมีความสุขมาก เธอมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น คราวนี้เธอสามารถข้ามมิติไปได้อย่างสวยงาม โดยไม่ต้องเจ็บตัวอีก เมื่อเมกและชากลับมาถึงบ้าน พ่อก็ได้กล่าวขอโทษเมกทั้งสองคนจึงได้ปรับความเข้าใจกัน แล้วพ่อก็เดินเข้าไปหาแม่ จนแม่พูดไม่ออกร้องไห้ออกมาอย่างดีใจ และแล้วครอบครัวของเมกก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง